สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาสอนเขียนพยาธิสภาพของ CAD หรือว่า Coronary Artery Disease นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาสอนเขียนจากภาพนะคะ ก็สมมุติว่าถ้าเราอยากได้พยาธิอะไรนะคะ เราก็สามารถ search หาใน Google ได้เลยนะคะอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเข้า Google เนาะเราเขียนไปว่า pathophysiology of จุดๆๆก็คือสิ่งที่เราต้องการ อย่างวันนี้พี่บิวตี้จะสอนเขียนโรค CAD นะคะ พี่บิวตี้ก็เขียนว่า pathophysiological of CAD นะคะ ก็กด search ไปนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เยอะแยะมากมายนะคะ แนะนำว่าให้พยายามอ่าอ่านจากรูปนะคะ อืม พยายามเลือกรูปที่เราสามารถเข้าใจได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดู อันนี้นะคะ เขาก็จะบอก อืม อันนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อืม อ่ะ ลองดูรูปนี้หน่อย อืม อ่ะ อ๋อ นี่ข้างล่างเยอะเลย แต่อันนี้จะค่อนข้างละเอียดมากนะคะ พยายามเลือกจากรูปที่เราเข้าใจง่ายๆนะคะ อ่า อันนี้น่าสนใจ อืม อันนี้พอจะเข้าใจได้ง่ายเนาะ เพราะว่ามีต้นสาเหตุมาจาก แอล เอ ดี ใช่ไหม อ่ะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเราเซฟรูปนี้ไป ที่จริงสามารถเลื่อนดูด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ รูปที่เราสนใจเนี่ย ด้านล่างมันจะเป็นรูปที่มีความคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายๆกัน อ่ะ อันนี้ยิ่งชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าภาพไม่ค่อย อ่ะ อันนี้ชัดเจนขึ้นเนาะ อืม ภาพชัดเจนด้วย อ่ะ เซฟไปแล้ว อันนี้ from cell อันนี้ rupture อ่า ค่อนข้าง อืม เห็นไหม พอเราได้ภาพที่มันแบบคล้ายๆนั้นแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนกันนะคะ ได้มาสองภาพถูกไหม อ่ะ เดี๋ยวพี่บิวตี้มาวางก่อน อืม เมื่อกี้รูปแรกที่เราได้เป็นรูปนี้ใช่ไหม รูปที่สองที่ได้จะเป็นรูปนี้นะคะ อันนี้คล้ายๆกันเนาะ แต่รูปที่ รูปแรกเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดกว่า แต่ว่ารูปที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่มีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ พี่บิวตี้ก็จะเอาไว้นะ อ่า ทีนี้นะคะ เราอยากรู้เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย CAD เนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ จริงๆเนี่ยเวลาเราไปอ่านหนังสือนะคะ หนังสือก็จะบอกเยอะมากเลยนะคะ สาเหตุของ CAD นะคะ ซึ่งหลักการเวลาที่เราจะเขียนพยาธิสภาพ เราต้องดูที่เคสของเราเป็นหลักนะ อย่างเช่น ถ้าเคสของเรานะคะ มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันไขมัน เราก็ควรเอาโรคพวกนั้นเนี่ยมาเชื่อมโยงเพื่อให้เกิดโรค CAD นะคะ อันนั้นน่ะจะเป็นการเขียนที่ไม่ได้แบบ อิงตามเนื้อหา แต่เราอิงตามเคสนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราขึ้นวอร์ดเราไปเจอเคส แต่ละเคสก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็อาจจะเป็นแค่โรคไขมันในเลือดสูงอย่างเดียวถึงเป็น CAD นะคะ อ่ะ เช่น ในกรณีนี้นะคะ พิวตี้จะยกตัวอย่างเคสแล้วกันนะคะ สมมติเคสนี้นะคะ เป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็เลยทำให้เกิดเป็น CAD ขึ้นมานะคะ ซึ่งการเขียนพยาธิของเราเราก็ต้องตั้งต้นนะคะ จากโรคของผู้ป่วยเองนะคะ ก็คือโรค dyslipid ใช่ไหม อ่ะ อันนี้นะคะ ซึ่งผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคนะคะ dyslipid เนาะ ก็คือโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ย ต้องมีผลเลือดถูกไหมที่ต้องมา support นะคะ ถ้าเป็นข้อมูลสนับสนุนนะคะ พี่บิวตี้จะเหมือนกับ เป็นเส้นตรงเนาะ เวลาที่เราเขียนนะคะ ถ้าสมมุติ A ส่งผลต่อ B นะคะอ่ะ อันนี้ตัวอย่าง A ส่งผลต่อ B นะคะ พี่บิวตี้จะเขียนเป็นลูกศรแบบนี้นะคะ ก็คือ A ทำให้เกิด B แต่ถ้าสมมุติว่า B สนับสนุน A นะคะ พี่บิวตี้ก็จะเขียนแบบนี้ แค่เส้นตรงนะคะ อ่ะ อันนี้หลักการง่ายๆ อ่ะ พี่บิวตี้ก็จะเขียนแค่แบบนี้ อ่ะ อันนี้นะคะ เวลาเราอธิบายเนาะ เราก็ต้องเอาเคสของเรามาจับ อ่ะ ถ้าสมมติว่า เคสของเรานะคะ มีอะไร support บ้างว่าเขาเนี่ยเป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ สิ่งที่จะ support เลยก็คือเขาเนี่ยต้องมีผลเลือดที่ผิดปกติ ถูกไหม ซึ่ง อ่า จริงๆแล้วนะคะ คนที่เป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ อ่า ไขมันเนี่ยจะมีค่อนข้างหลายตัวเนาะ จะมี อ่า ทั้ง แอล เอ ดี คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้วก็ตัวของไขมันดีก็จะเป็นตัวของ เอช ดี แอล ถูกไหม แต่ว่าในเมื่อเขาเป็นไขมันแสดงว่าเขาต้องมีไขมันที่ผิดปกตินะคะ ซึ่ง อ่า ตัว support นะคะ อ่า อันนี้พี่บิวตี้ก็จะเขียนเนาะ เราสามารถเขียนผลเลือดของผู้ป่วยได้นะคะ ก็มี ที จี นะคะ ไตรกลีเซอรอลได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ไตรกลีเซอรอล ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ได้เท่าไหร่ อ่ะ คอเลสเตอรอล อ่ะ ต่อไปก็ แอล ดี แอล อ่ะ ได้ผลเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่ได้เลย อันนี้จะเป็นเคสของเรานะคะ อ่ะ ที่ที่เขียนว่าแลบผู้ป่วยแล้วกันเนาะ อืม อ่ะ ทีนี้นะคะ เราเขียนข้อมูล support อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูว่าทำไมเป็นไขมันแล้วเป็น CAD เพราะว่าเราจะเชื่อมโยงกันนะ ก็เคสนี้นะคะ เป็นไขมันแสดงว่าต้องมีไขมันในเลือดสูงนะคะ ซึ่งตัวไขมันที่เป็นไขมันไม่ดีนะคะ ที่เป็นสาเหตุหลักๆของ CAD เลย ก็คือเป็นตัวของ แอล ดี แอล นะคะ จากรูปเราจะเห็นว่ามี แอล ดี แอล ไหม มีไหม นี่นะ แอล ดี แอล นี่ รูปนี้ก็มี แอล ดี แอล อ่า แสดงว่า แอล ดี แอล เนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งในรูปนะคะจะเห็นว่า แอล ดี แอล นะคะที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะคะ มันจะเข้าไปในนะคะ ตัวของผนังหลอดเลือดใช่ไหมที่มันเข้าไปเนี่ยเห็นไหมที่เขาชี้เข้าไปแบบเนี้ยอืมแสดงว่ามันต้องเข้าไปข้างในแน่นอนนะคะ เราก็เขียนมาแล้วนะคะว่า แอล ดี แอล อ่า แอล ดี แอล นะคะไป สะสมในผนังหลอดเลือดแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ รูปนี้จะเป็นชั้นของผนังหลอดเลือดนะคะ อ่ะเราก็เขียนสะสม ใน ผนัง หลอดเลือด อ่า เราก็ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่เนาะ พยายาม มันจะมีเขาเรียกอะไร อันที่มันพยายามทำเป็นเส้นตรงไหม เออ บิวตี้ก็ไม่ได้ใช้ อ่า สวยงามขึ้น อืม นะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ พอ แอล ดี แอล มันเข้าไป เห็นไหมว่ามันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาจับ แอล ดี แอล กิน ถูกไหม ซึ่งในรูปนะคะ นี่ อันนี้จากรูปนะ สีเขียวแล้วกันเนาะ จะมีตัวของ โมโนไซต์นะคะ ที่พอมัน อ่า เข้าไปในเซลล์ อ่า เข้าไปในเซลล์ มันจะกลายเป็นแมคโครฟาจนะคะ แล้วมันก็ไปจับ แอล ดี แอล กิน อ่า ตรงนี้นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราจะเขียนต่อนะคะ ก็คือพอ แอล ดี แอล เนี่ยนะคะ มันเข้าไปภายใน อ่า ตัวของผนังหลอดเลือดแล้วนะคะ มันก็จะถูกนะคะ แมคโครฟาจจับกินนะคะ ซึ่งรูปที่สองเนี่ยอาจจะอธิบายไม่ชัดเจนเนาะ แต่รูปแรกเนี่ยเขาเขียนละเอียดมากนะคะอ่ะกลับไปดูดูที่รูปแรก รูปรูปแรกนะคะบอกว่าพอ แอล ดี แอล มันเข้าไปเนี่ยมัน oxidize นะคะพอ oxidize เสร็จนะคะมันจะไปกระตุ้นนะคะ monocyte ที่อยู่นอกเซลล์นะคะให้ monocyte เนี่ยเดินทางเข้ามาในเซลล์นะแล้วก็พอเดินทางเข้ามาในเซลล์เนี่ยตัว monocyte เนี่ยกลายเป็น macrophage นะคะพอกลายเป็น macrophage ตัว macrophage เนี่ยก็จะไปจับ แอล ดี แอล กินนะคะพอจับ แอล ดี แอล กินนะคะมันก็จะกลายไปเป็น ตัวของ foam cell เห็นไหม อันนี้พอเส้นสุดปลายทางก็จะเหมือนกันทีเนี้ย เราเข้าใจจากภาพแล้วเราจะมาสรุปยังไงเพื่ออธิบายให้คนอื่นหรือว่าตัวของเราเองเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพอเราสรุปบางคนอาจจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะเขียนละเอียดมากๆนะคะบางคนก็อาจจะเขียนพอให้เข้าใจนะคะหรืออาจจะแบบสามารถเขียนแล้วเราค่อยไปอธิบายเพิ่มเติมนะคะอ่ะอย่างเช่นอันนี้เราเขียนว่า แอล ดี แอล เนี่ยไปสะสมในผนังหลอดเลือดนะคะบางคนก็อาจจะเขียนต่อว่า ก็เกิดการออกซิไดซ์ขึ้นใช่ไหมอ่ะ เขียนออกซิไดซ์ อืม ก็นี่เนาะ แอล ดี แอล เขียนว่า oxidize แอล ดี แอล แล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเข้าใจเนาะว่าพอ ดี แอล มันเข้าเอ่อ แอล ดี แอล เนี่ยมันเข้าไปในผนังหลอดเลือดแล้วมันก็จะเกิดกระบวนการ oxidize ขึ้นนะคะ อืม ทีนี้นะคะพออ่า แอล ดี แอล เนี่ย มันออกซิไดซ์แล้วนะคะซึ่งมันจะถูกตัวของอ่า monocyte ที่มันเข้ามาข้างในเซลล์แล้วกลายเป็น macrophage เนี่ยจับกินนะคะอันนี้เราก็อ่ะเข้าใจ เราจะเขียนว่า macrophage อันนี้อ่ะเขียนตัว แมค อืม อ่ะ พอ macrophage มันจับกับ แอล ดี แอล ใช่ไหมก็จะเห็นว่ากลายเป็น foam cell ถูกไหมอืมตัว foam cell ก็คือตัวนี้ อ่ะ ก็จะบอกว่ากลายเป็น foam cell ขออภัยนะคะ กรอบอาจจะไม่ได้สวยมาก อันนี้อธิบายไว้หน่อยแล้วกันเนาะ พอมันจับปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นใช่ไหม กลายเป็น foam cell นะคะ หลังจากกลายเป็น foam cell แล้วนะคะ จะเห็นว่ามันสิ้นสุดกระบวนการแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราก็อาจจะไปศึกษาเพิ่มเนาะว่าหลังจากเป็น foam cell แล้วมันกลายเป็นอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปหารูป เราอาจจะเขียนไปเพิ่มเติมตรงนี้เนาะว่าอืม foam cell อืม อ่ะ เห็นไหม อันนี้ อันนี้จะเกิดมีพวกพักอะไรใช่ไหม แสดงว่า foam cell มันก็อาจจะกลายไปเป็นพวกพักนะคะ ว่าพวก เอ่อ fifty shake เนาะ อืม อ่ะ หรืออาจจะเขียน atherosclerosis ก็ได้นะคะ เพราะว่า อ่า จริงๆแล้วนะคะ มันก็จะไปสิ้นสุดกระบวนการที่ atherosclerosis นะ อืม อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการ อ่ะ เซฟมาก็ได้ เราจะได้เข้าใจมากขึ้น อืม นะ เขาบอกว่า อ่า อันนี้เขาบอกว่า มันจะกลายไปเป็นนะคะ fifty shake เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลายเป็น atherosclerosis อืม ก็คือเป็น CAD lesion อ่ะ อันนี้อาจจะเข้าใจ เอ้า อันนี้ก็ นี่ อ่ะ ภาพนี้ชัดเจนเลยนะคะ Foam cell เห็นไหม มันไปสะสมเป็น fifty shake อ่ะ ภาพนี้เข้าใจชัดเจนนะ อืม อันนี้เลยไป thrombus แล้ว นี่ fifty shake เห็นไหม ภาพนี้จะเห็นคล้ายๆกันเนาะ ภาพมันจะบอกนะคะ อ่ะ ได้สองภาพ นี่ ที่มันกลายไปเป็น ตัวของ fifty shake อืม เราก็จะเอามา สองภาพที่เราหาเพิ่มตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่า อันนี้ก็จะคล้ายๆกับภาพด้านบนเนาะ แต่ว่ามันจะมีเพิ่มนะคะ ก็คือ เอ่อ หลังจากกลายไปเป็น foam cell แล้ว นี่นะคะ หลังจากกลายไปเป็น foam cell นะคะ มันก็จะไปสะสมใช่ไหม อืม ด้วยความที่มันมีเยอะมากนะคะ ไปสะสมสะสมตรงนี้นะ แบบสะสมเยอะมากนะคะ หลังจาก อ่า ที่มันไปสะสมนะคะ เราก็จะเขียน อ่ะ เขียนต่อ ไป อ่า foam cell เนี่ย ก็จะไปสะสมเป็นนะคะ fifty shake fatty shake มันดูติดๆกันเนาะ อ่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้แล้ว อ่ะ ก็อาจจะเขียนว่าสะสมก็ได้นะคะ ให้เราเข้าใจ สะสมเป็น อืม แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ จะเห็นว่าตัวของ อ่า fifty shake เนี่ย ก็กลายเป็น อ่า atherosclerosis หรือว่า CAD นะคะ ก็คือมันเป็นเหมือนกับ อ่า lesion นะคะ ที่ อ่า เกิดในลูเมนนะคะ มันก็เลยทำให้ลูเมนตีบแคบใช่ไหม พอลูเมนเนี่ยตีบแคบใช่ไหม ก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจได้ลดลงนะคะ อืม ที่จริง อ่า ถ้าสมมติอยากเห็นรูป atherosclerosis นะคะ เราก็เสิร์ชไปเลย atherosclerosis อืม นี่จะเห็นว่าเป็นตัวของพักนะคะ ก็คือตัวของ fifty shake นะคะ แต่ว่าพอเป็น CAD แล้วนะคะ ถ้าจะแยกเนาะ เป็นว่าเป็น STEMI non STEMI unstable angina นะคะ พวกนี้เขาก็จะมี ถ้าเป็น STEMI เนี่ย มันก็จะมีกระบวนการเกิดต่อไปอีกนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแค่ unstable angina หรือว่าเป็น non STEMI นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีการอุดตันแค่บางส่วนนะคะ สมมติ STEMI เดี๋ยว Beauty มาสอน part ต่อไปแล้วกันนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าตัวของ STEMI เนี่ยมีการอุดตันหมดเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยว Beauty เอาภาพนี้ไปให้ดู จริงๆแล้วนะคะ คือด้วยความที่ภาพที่เราเขียนนะคะ หรือว่าพยาธิที่เราเขียนนะคะ มันเป็นตัวส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น atherosclerosis เนาะ ซึ่งอาจจะเป็น non-STEMI สีเขียวแล้วกัน อ่ะ อาจจะเป็น non-STEMI นะคะ หรือเป็น unstable angina ก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมตินะคะ มันไปถึงตัวส่วนที่เป็น STEMI นะ ตัวที่เป็น STEMI นะคะ มันจะมีการอุดตันทั้งหมด เห็นไหม ตรงเนี้ย ซึ่งด้วยความที่นะคะ เวลาตัวของ fifty shake เนี่ยนะคะ มันอยู่ในลูเมนใช่ไหมอ่ะ ถ้าสมมติอันนี้มันเป็น ลูอันนี้เป็นลูเมนนะคะ ลูเมนก็คือหลอดเลือดเนาะ พออ่าตัวของ fifty shake เนี่ยนะคะ มันไปขวางทางเดินของเลือดใช่ไหม เวลาที่เลือดเขาจะเดินเนี่ย เลือดมันจะผ่านเนี่ยนะคะ พอมันชนบ่อยๆนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับ rupture ตรงเนี้ย พอมัน มันเหมือน มัน มันเลือดมันจะวิ่งอะ่ะ พอมันไปชนอะไรอะ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้ตรงนั้นอะ่ะเกิดการบาดเจ็บ ก็คือเราเรียกว่า rupture เนาะ ซึ่งพอมัน rupture ปุ๊บนะคะ ด้วยความที่กระบวนการเราเนี่ยนะคะ ภายในร่างกายของเราเนี่ยจะมีการนะคะเเวลาที่มันมีการ rupture เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีการหลั่งเอนไซม์ออกมานะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ ให้พวกเม็ดเลือดขาวหรือว่าเกล็ดเลือดต่างๆนะคะ มามาบริเวณที่มันมีการ rupture นะคะ พอยิ่งเม็ดเลือดขาวหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันมาอุดตันนะคะ ก็เลยทำให้กลายเป็นเนี่ยลูเมนเนี่ยมันเกิดการอุดตันนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับไม่มีเลือดไปเลี้ยงหัวใจเลยนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยเรียกว่า STEMI นะคะตรงในส่วนนี้นะ เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆนะคะ เดี๋ยวพี่บิวตี้มาอธิบายแบบเป็นภาพให้เข้าใจชัดเจนเนาะ วันนี้อธิบายแบบให้น้องๆนะคะ เขียนพยาธิสภาพ CAD ให้เข้าใจนะคะอ่ะสรุปแล้วนะคะ มาสรุปเลยเนาะ จากอ่ารูปนะคะ แล้วก็อ่าเราเนี่ยอ่านออกมานะคะ เป็นพยาธิหรือว่าเขียนออกมานะคะ ซึ่งในเคสนี้นะคะพี่บิวตี้สมมติว่าผู้ป่วยเป็นอ่า double ไม่ใช่ double ผู้ป่วยเป็นอ่า dyslipid นะคะ ก็คือเป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ ซึ่งเราอาจจะมีข้อมูล support นะคะ ก็คือผลแลบของผู้ป่วยนะคะ อาจจะมีไตรกลีเซอไรด์นะคะ หรือพวก แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนะคะ ซึ่งตัวหลักๆที่สำคัญเลยนะคะ ที่ก่อให้เกิด CAD หรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ก็คือตัวของ แอล ดี แอล ซึ่ง แอล ดี แอล นะคะ ก็ จะเห็นว่าจากรูปนะคะ แอล ดี แอล เนี่ยจะเข้าไปในเซลล์ แล้วก็เกิดการนะคะ oxidize ขึ้นนะคะ ซึ่งพอ แอล ดี แอล oxidize เนี่ยมันจะไปกระตุ้นนะคะให้ตัวของ monocyte เนี่ยเข้าไปในเซลล์นะคะ ซึ่งพอ monocyte เนี่ยเข้าไปในเซลล์นะคะ มันจะกลายเป็น macrophage นะคะ ซึ่ง macrophage นะคะ จะเห็นว่า macrophage เนี่ยจะไปจับกับ แอล ดี แอล นะคะ ก็เลยทำให้สะสมนะคะ หรือว่ากลายเป็น foam cell นะคะ ซึ่งพอ foam cell เนี่ยมันเยอะนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันสะสมเยอะขึ้นนะคะ มันจะก็จะกลายเป็นตัวของ fatty shake นะคะ ซึ่งตัว fatty shake เนี่ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับทำให้กลายเป็น atherosclerosis นะคะ ก็เลยทำให้ในหลอดเลือดนะคะ มีนะคะไขมันนะคะไปเกาะเนาะ ซึ่งพอมันมีไขมันไปนะคะ เวลาเลือดเดินทางนะคะ ก็จะทำให้ไปขัดขวางนะคะ ก็เลยทำให้เดินทางไม่ได้เนาะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราจะหยุดอยู่ที่ non STEMI กับ unstable angina แต่ถ้ามันมีการ rupture เกิดขึ้นปุ๊บ พอ rupture เสร็จก็จะทำให้มันไปกระตุ้นนะคะ ให้เกล็ดเลือดเอยเม็ดเลือดขาวเอยมาอุดตันนะคะ อันนั้นมันจะไปถึงขั้นของ STEMI เลยนะคะอันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการอธิบายเนาะหรือว่าการสอนเขียนพยาธิสภาพของ CAD นะคะ ถ้าใครสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าใครอยากให้พี่บิวตี้มาสอนเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่าพี่บิวตี้จะสอนอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ